Great. The toaster broke and Rose refused to eat her vegetables.
How did it go at the dentist?
เออมึงจะไปหาหมอฟันหรือ
Jesus
เปล่า
Don't tell me you forgot about the dentist appointment.
<laughs> หมอฟัน
Forget. I thought you were taking
หมอฟันไงเอออย่าลืม
No, it was today. Discussion again.
เอ อ
Hey,
กูที่อะไรไม่รู้
both of us.
เอ้ยต้องเลือกแล้ว
เอ้ยกูเป็นอะไรกูเอาออกมาเอา
เอ้ย <laughs> ให้กูเป็นเนี่ยนะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวกดอัดยังวะ
ไอ้เกมมันเกมเด็กหรือเปล่าวะ
อ๋อกดอัดอยู่นี่วะ ไม่เว้ยมันอาจจะไม่เด็กขนาดนั้นนะเว้ย
ก็แนวเกมมันเกมเด็กมากเลยเว้ย
กดไว้
Come help me pull this down.
กดไว้
เวลาเซ็ต
<laughs> กดบีค้าง
Cody, watch your head.
กดดีระวังหัวด้วยเออรู้แล้วอ่ะ หลังกูคอนเทนเนอร์นั้นจะช่วยได้ อันนี้ปะ
เออ เอ้ยเอ้ยวิ่งวิ่งเดี๋ยวอันนี้ขึ้นบนเอง มึงต้องวิ่งข้างในเว้ย ใช่ปะ
ไม่ ตรงนี้มันขึ้นได้ไกล
ใช่ เออวะอะไรวะ <laughs> อะไรวะคิดให้มันเยอะทำไมวะ
โอ้
คิดให้เยอะทำไมวะกระโดด เอาไป ไปเลยแบกไป
เหนื่อยแล้วไง
Did you see my flip? Let's do it again.
Oh, we're not here to do flips.
เมื่อกี้มึงเห็นได้ไหมเออ บางทีมันอาจจะถูกนี่มันจริงจัง
All right, this is the last one.
เอาละนี่ก็อันสุดท้ายแล้วเอาไป
โอเค ไป
เอ๊
เอ้ยบันไดมาแล้ว
โอ้สุดยอดไปต่อ
เอ้า
สวยพี่ใส่พี่สวยโดดเด้าเออ
เอ้ยอย่าเพิ่ง
อันนี้คืออะไรแป๊บหนึ่ง
ดึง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  ดึงดึงดึง ไป เออนั่นแหละ
เอ๊
สลับกัน
All right.
ไปลงมาลงมา
Has reversed.
เอามันต้องไปอย่างนั้นเหรอ
เออลงมาลงมา เอ้ยเอ้ยทันวะทันวะ
เอ๊ะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยทันเลย เป็นไปไม่ได้
แงน
That.
เออเอา
โดดเลยกันเดินลงไป
เดินลงไป
วิ่
เย
ง้
เอ้ย
แงน
ทำไมมันดูสนุกจังวะ
วู้
เออ
That was kind of fun, actually.
อุ้ย save แล้ว โอ้ทำไม่จบสักที
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอบเดียวผ่านรอบเดียวผ่าน
ไม่มันสลับทางมันก็สลับทางกันนะไออีหอย ดึงได้
เออนั่นแหละ อันนี้ ใครจะไปก่อน
เฮ้ย easy แล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่งนะ
ได้
มา 3 2 1ไป เออ3 2 1ไป เออไปเลยโอ้ ตาไปตากูแหละ
เอา
ไป
3 2 1
อะไรอะไร อะไรคือไม่ถึงสามก็
3 2
เฮ้ย
1 3 2 1
เฮ้ยได้แล้วโอ
ไปเลย้
ไม่ยากนี่หว่ากระจอก
ไม่มันดีเลย ปัญหาที่เน็ต
เออมาซื้อ Wi-Fi adapter ไป
Look at all this junk.
โอ้ยนี่มันขยะชัดเลย
ขยะ
คุณว่าคำเนี้ย ไอ้ห้องมันหมดกว้างๆอย่างนี้มันแปลกๆว่ะ
รู้ยัง
โอเครู้แล้ว
Digestion
มันคือ boss fight เว้ย
เฮ้ยมีเลือดด้วยกาย
ใช่เรามีเลือดเว้ยเอ้ยลบลบลบ ลบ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  ให้ทำอะไรวะ
เออ
คุณดูดฝุ่น อ๋อดูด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  นี่ไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกระโดด เย้ยเย้ย
เออ
เย้ย
เออ step
เออแหละ
สปอตเออ
ของจริง
กู step มันแค่เกมเหี้ยนี่
แดกพิซซ่า
กูผ่าน Dark Souls
เฮ้ยเราจะ no damage ได้ไหม คิดว่าเรา no damage ได้ปะ
น่าจะได้
เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ นี่คืออะไร
อันนี้อะไรเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเจ๊
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนจนได้ไง
เฮ้ยกูโดน damage อยู่กูโดน
เฮ้ย
damage อยู่กูโดน damage อยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย no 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 no
I'm still no damage
เอ้ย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 
ผมกระจอก
อะไรเนี่ย
กายมันกระจอก
อะไรวะ แย่ว่ะ
no damage ไม่ล่ะ no damage อยู่จอกอ่ะ
เนี่ยโดน damage แล้วไงเต็มเต็มเลยอะเต็มไม้เลยอะ
player DMC DMC player แพ้อะไรอย่างนี้เหรอเนี่ย โอ้ my god
Shut up
แหลก
Shut up
Did you call me dead weight again? No thanks.
จอก
เฮ้ย มามา เอาละ
Time to finish this.
ป้า
ยังไงอะ
ทำอะไรวะ
มึงทำอะไร
ทำอะไร ทำอะไร ดูลุก
ว่าตามย้ำกดย้ำกดย้ำย้ำกดย้ำไกลกดย้ำย้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเห็น ดูลูกตา สาบานได้นี่มันเกมเด็กเหรอ
ปึ้ง
มันดูโหดไปเหรอ
คิดไปเองไก
เฮ้ยมันดูลูกตาเลยนะเว้ย
ตัวการ์ตูนน่ารักอย่างนี้มึงจะบอกว่าเกมมันไม่น่ารักเหรอ
ไม่เว้ย
ไอ้ตัวหนังสือเนี่ยกูเห็นแล้วนึกถึงอะไรรู้ป่ะ
อะไร
กูนึกถึงแมคโดนัลล์อ่ะ
ไม่ก็เนา ไม่คือ ตัวเอ็ม
ใช่ไหมไอ้หนังสือบ้านนั่นแหละใช่ไหม
ตัวเอ็ม
ก็ทำเอง